เอาปลาแม่ไข่บ่นี่ กำลังไข่เนี่ย อันคือพวงไข่นะท่านผู้ชม ป๊าดโถ
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครึ่งหนึ่งบ่ แบ่งกันกับยายรุ่น
แม่น
ไข่ ไข่
ไข่คนละพวง
ครึ่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นเครื่องในปลาท่านผู้ชม ปลาแม่น้ำโขง เขาเอิ้นปลาเพี้ย หรือว่าปลาอีตุเนาะ หรือว่าปลาอีกำ กำลังทำอาหารแลง พี่น้องจ๋า สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า เริ่มค่ำแล้ว อาหารแลงของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นเมนูปลา ซูชิปลาใช่ปะทำ มาสร้างว่าแล้วมันปลาแซลมอน มื้อน่ะข้อยไปโรบินสัน ปลาแซลมอนเขาแล่สำแหละแบบนี้แหละ มีแต่เนื้อมัน กิโลละ 2,000 บาท เขาให้ซีม เขาซอยในจานไว้ มันสิบ่คือเนื้อปลาเลย เอาเข้าไป มันสิแบบละลายในปากเลย บ่ต้องหยำ ก็สมกับมันแพงอยู่เนาะ บ่มีผู้หนึ่งที่ยังบ่เคยแบบสั่งเมนูปลาแซลมอนเนาะ แต่ว่าก็เคยได้ซิมอยู่ ที่คนอื่นเขาเจ้าซื้อมากะซิมดำคำนะ แต่ว่าก็โอเคนะพี่น้อง ก็แซ่บสมกับราคามันแพงอยู่ ปลาแซลมอนก็มีหลายสายพันธุ์ซุมื้อนี้ อันนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขง เขาบอกว่าปลาน้ำจืดนี่จะเป็นพยาธิ บ่ค่อยให้กินดิบเนาะ นี่ อันนี้ซูชิปลาบ่ทำนี่ พ่อเจ้าเฮ็ดซูชิปลาบ่ บ้านเฮาเอิ้นว่าจ้ำปลาพี่น้อง แบบว่า หั่นบางๆเนาะ แล้วไปคั่นส้มมดแดง แล้วมาห่อใบกระโดน แล้วก็คุยแจ่ว นี่ บ่าวหมีเห็นเห็ดเนาะ เก็บเห็ดมาจากสวน เห็ดที่ปลูกเอง เห็นแล้วอยากต้มยำพี่น้อง ต้มยำปลาใส่เห็ดนี่เนาะ
โอ้ย
คือสิแซ่บ
ซอยหนังท้อง
ปลามันน่ะสิมันเด้ ปลานี่สิมัน เป็นปลาแม่น้ำโขงเนาะ ปลาใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าขาย ปกติถ้าเขาหาได้เขาขายกิโลละ 90 ถ้าว่าแม่ค้าคนกลางขายเขาสิขายกิโลละ 120 บาทเนาะ
ถ้าเขามาบ้านเฮาขึ้นอีกได้บัดนี้
มาส่งบ้านเฮาผัด 150 บาท
พูดแล้ว
มื้อนั้นเขามาส่ง ต้มยำบ่มีว่าแซ่บ เนื้อมันแบบ อาจารย์ยกเบิ่งดูอันตอนนำพ่อน้องเมยนะ อันนี้คือแล่เนื้อแล้ว มีแต่เนื้อล้วนๆ นี่พี่น้อง
พี่น้อง
เนื้อมันก็สิแบบ ปิ้งก็แซ่บเนาะ
เหลืองอำเตือม
เออ แต่ว่าหมกก็แซ่บ บ่มีว่าหมกใส่ใบตองอะนะ เฮ็ดเป็นห่อหมกอะ
สิหอมเนาะ ห่อหมก
นึ่งใส่ผักสลัด
ลาบก็แซ่บ
ไผแน่สิมากินนำเฮานี่ ซอยกันเลย
จักแล้ว อย่าไปซอยเบิดได้ อันนั้นแค่เครื่องโตที่บ่มีซื้อ แบ่งกับพ่อใหญ่สร้าง พ่อใหญ่รุ่น แบ่งคนละครึ่ง แต่ว่าโตนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ โตนี้ปลาตัวผู้วะเขาว่า
ปลาตัวผู้
ตัวนั้นปลาตัวแม่ 4 โล 8 ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าใหญ่อยู่
ปลาตัวแม่มันสิสั้นเนาะ
มันสิตัวใหญ่
ยาว
ปลาตัวผู้มันสิตัวยาวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือบ่มีจะทำเมนูต้มยำปลาแม่น้ำโขงเนาะ เครื่องในมันนี่ต้มยำก็แซ่บ หมกก็แซ่บเด้อนี่ นี่มึงเนี่ยพี่น้อง เพราะมันเป็นไข่นี่ ตับมันก็มีนี่ ตับ น้ำมันมัน อันนี้ก็พุงมันเนาะ มันได้พวงไข่พวงเดียว มันมีสองพวงแบ่งกันคนครึ่ง นี่ แต่พอมันสุกมันก็สีเหลืองเด้ พวงไข่ เบิ่งดูตัวใหญ่ยกขึ้นเบิ่งดู อันนี้แค่ 2 โล
2 โลกว่า
2 โลกว่าตัวนี้เนาะ ของบ่มีซื้อนะเกือบ 5 โล 4 โล 8 ท่านผู้ชม แต่ว่าประเภทหัวประเภทอันเนี้ย ต้มยำกระดูกอร่อย แต่สำแหละเนื้อไว้
แม่นพี่น้อง
ที่เหลือกะบ่ได้ว่ากินเบิดดอกพี่น้อง กะเอิ้นญาติพี่น้องแหละมากินนำกันเนาะ ที่เหลือก็เอาใส่ตู้ไว้ สำแหละเนื้อไว้ ลาบก็แซ่บเนี่ย ปลามันๆ เด้ มื้อนั้นบ่มีลาบปลา ปลาหยัง ปลาสะอีบ่
แม่น
แซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อ ปลาสะอีมันนัว มัน
มื้อนั้นลาบแบ่งขึ้นสวรรค์อีกผู้ใดมื้อนั้น เอาเมื่อสามโตนะลาบมาเต็มโคก
ลาบแซ่บ
เป็นปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง ปลานี่ก็ตระกูล ถือว่าเป็นตระกูลปลาใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ก็เป็น 10 โล 10 กว่าโลเนาะ อันนี้ถือว่าธรรมดาเด้ 3-4 โล 5 โลนี่
ถืกแหนี่ว่าแม่นคนดึงแล้วนี่
ส่วนใหญ่ปลาเขาเจ้าใส่มองเนาะ
ปลามองใหญ่เขาเนาะ
มองใหญ่
มอง
ไปบ่ถึกมื้อว่าสิไปอันนี่แหละ ไปไล่มองนำเขาเจ้า เขาเจ้าว่าปลาขึ้น มื้อก่อนพุ้นปลาขึ้น มื้อนี้ปลามันบ่ได้ขึ้นเนาะ
น้ำมันลงน้ำมันขึ้น
ก็เลยอันเอานำญาติพี่น้องมา ได้ทั้งปลาแดกปลาสด และก็ซื้อพร้อมอีกตัวหนึ่ง ตั้งใจว่าสิพาเด็กๆไปปลดปลามองซะเด้เดี๋ยวนี้ คิดว่ามันขึ้นหลาย เขาว่าคันขึ้นหลายแล้วแบบปลดปลานำบ่ทัน
บ่หวาดบ่ไหวแล้วเนาะ ปลดมันเตะมองนะ
คั่วปลาท่านผู้ชม หันมาดูฮะ นี่ ขอตัดเป็นชิ้นๆ แล้วหมก หมกแบบหมกบ้านนอกนะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือ พริก แล้วก็ผักอีตู่เนาะ ใส่มะเขือเทศเนี่ย ห่อใส่ใบตองหมก ใส่น้ำปลาร้านิดนึง แซ่บ เอาเป็นหมกหนึ่ง หมกหนึ่งใส่หวด
อีกหน่อยสองตุ่มจะบอกเขาบ่
เดี๋ยวให้เขามากินข้าวพี่ละ ซิมอนพรไซ เวลามีของกินดีๆ หรือว่าของกินหลายกะเอิ้นกันมากินอยู่พี้เนาะ ก็ร่วมกันกิน คันบ่มีแนวกินกะกินเถียงไผเถียงมันพี่น้อง
คันแบ่งก็บ่ไหวน้อง เพิ่นสิแบ่งคู่เถียงนี่บ่คู่
มากินนำกัน
ต้องเอิ้นมากินนำกันเอา
ป๊าด ซอยมันดกดิ
เอา มันบางๆ ได้นะ
โอ้
มันซองอันนี้นี่ มันบ่ได้หนาข่อยเฮ็ด
ซอยบ่ได้ขาด
ขั้นสมมันเจ็บๆ อยู่ขั้นนั้น พอบ่ หืม
กระดูกหัวมันน่ะก็คืออันนั้น โอ้ย อย่าไปเฮ็ดหลายอันดิบน่ะ
บอกให้ไปเฮ็ด ข่อยยังบ่แล้ว
เอาตัวนี้เด้นี่
ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าอันนี้แบ่งมาให้มันใหญ่นี่อะไรสิ
เอามือให้แม่ยาย เอามือให้ยายแน่เนี่ย แล้วที่เหลือก็ตัดเป็นชิ้นฮะ ชิ้นสำพาเมื่อ แล้วก็เอาเข้าถุงเข้าตู้
ตัดมาให้มันใหญ่ ตัดเป็นชิ้น
เพราะว่าก็บ่ได้กินเบิดดอก
โอ้ย นี่ ตอนยามเราจะเฮ็ดได้ลักจิลาบอะ ลาบ เมื่อมื้อนั้นเราก็ลาบปลาสะอีตัวเดียว เรามักคันปลาสะอีตัว
นี่นะนี่ ตัวนี้อะ
ตัด
ที่เหลือแล้วก็เฮ็ดเข้าตู้
เอาเฮ็ดตอนหมกบ่
เอามายายแม่นบ่
หืม ยายก็ตัดเป็นตอนให้เราละ เอามันกิน กินบ่ได้
เนื้อมันล้วนๆ เดี๋ยวข้อยสิทำเป็นต้มยำ ทำเป็นชิ้นๆ น่ะ อันนี้จะเป็นหัวมันท่านผู้ชม หัวแค่ตัวหนึ่งเด้ ตัวใดสิเมื่อยลาวนะ อันนี้ตัดเป็นชิ้นๆ ด้วยซะ
ไม่ใช่มันด้วย
นี่ลกมันไว้ข้างๆ นี่ก็ได้ ชิ้นซ้ำต้มยำหั่นนะ เอาคือออกอีก พอบ่ซ้ำ
ต้องเฮ็ดใหญ่ครับต้มยำ
พอบ่เกี่ยวออกอีกบ่
บ่ ตัดเป็นท่อนอัน ตัดแล้วก็ตัดนี่สี่เหลี่ยมนะ ให้เป็นคำคล้ายๆ ขึ้น ตอนใหญ่โพดเหมือนกันนั่น
พอแล้ว
อย่าไปตัดตอนน้อยเลย บ่เป็นตากินอีก บ่มีจะทำต้มยำใส่กับเห็ดเนี่ยเนาะ คือสิแซ่บ
นั่นเนาะ อะไรปลานังนะ มาต้มยำ ปลาเพี้ย ปลา
หาปลาเคิงอยู่ ปลากดเคิงอะ แต่มันบ่มีเนาะ ปลาเคิงหรือว่าปลาคังอะ บ่มี ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลาอันนี้ ปลาเพี้ย ช่วงปลาขึ้น คือปลาขึ้นวางไข่พี่น้อง ช่วงน้ำขึ้นจังซี้ มันสิเป็นช่วงๆ เนาะ เป็นบางมื้อ มื้อมันขึ้นหลายก็สิขึ้นหลาย ถ้าไปถืกมื้อ แต่ว่าลาวเอาเบอร์ให้แล้ว คันปลาขึ้นหลายมื้อใดลาวสิโทรบอกลาวว่า เมนูปลาแซ่บแน่นอนพี่น้องมื้อนี้เนาะ ตอนเช้ามืดฝน ฝนตกปล่อยๆ แต่เช้า พอช่วงบ่ายมาพัดแดดเปรี้ยงป้างพี่น้อง แต่กะก้อนเมฆตั้งเค้าอยู่ แต่ว่าบ่ตก มื้อเช้านี่ว่าสิตกแฮงก็บ่ตก เริ่มค่ำแล้ว เอางัวเข้าคอกเข้าหลัก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หดผักหดสวน บรรยากาศบ้านนายามแลง ยายลุนเข้าสวนหดผัก เบิ่งในตะเวนจ้าเลยพี่น้อง ป๊าด มาอีกที หมากถั่วยายรุ่นขึ้นข้างเรียบร้อยท่านผู้ชม
เฮ้ย เอาขี้หมูหดนะงามไว้แต่นี่
เห็นไหม
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ใครบอกว่าเลี้ยงหมูไม่เป็นประโยชน์พี่น้อง แม้กระทั่งขี้หมูยังเป็นประโยชน์
บ่ามือแล้วก็เอามาหวดมัน
นี่ ยายรุ่นว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ขี้หมูนี่แฮงก็งามวืดๆ ขึ้นมือละคืบ เขียวนะ ปกติดินเหนียวดินหินนี่ มันสิบ่งาม มันเป็นดินอยู่ชั้นล่างนะพี่น้อง ที่เขาเอารถแมคโครขุดขึ้นมาน่ะ ดินมาถมเนี่ย มันสิบ่งาม ปลูกหยังก็บ่งาม อาศัยแต่ปุ๋ยคอก ขี้หมูหรือว่าขี้งัวเนาะ ใส่มันจะงาม นี่ เห็นบ่ สาวแสงเพิ่นปิดร้านเรียบร้อย
สิเมือแล้วเฮ็ดเค้กอีกแล้ว
เอามีออเดอร์เค้กอีกบ่เนี่ย
มันต่อยเอาบักพร้าวอยู่
เค้กวันเกิด
อันเค้กบักพร้าว
เค้กก็ได้สมบุกสมบัน ลูกค้าสั่งเค้กบักพร้าวก็ได้ไปต่อยบักพร้าว
บ่ใช่หน่วยหนึ่ง
ก็บ่ฮับแล้วเค้กบักพร้าวมันบ่มีบักพร้าว
มีอยู่มันต่อยยาก
นางลงทุนอันต่อยบักพร้าวเองนะจ๊ะ
ในกอขึ้นในเฮือนน่ะมันกอหน่วยมันเลย
ต่อยอยู่ห้าหน่วยได้อยู่สองหน่วย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่าปุ๋ยเคมีเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก ขี้งัว ขี้หมู ใส่ขี้หมูนี่มันงามเด้ แต่ว่าใส่หลายใส่บ่อยก็ตายซ้ำ
ใส่ทีละน้อยเจ้านะ
มันเค็ม มันสิเค็มกว่าขี้วัว อันนี้จะเป็นข้าวโพดเพิ่นเด้พี่น้อง ข้าวโพดยายรุ่น เห็นว่าแก่งๆ นี่ซ้อมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวก็เขียวงาม อันนี้เอามาปลูกบ่ยายรุ่น นี่นะ
เออ เอ็งอยากได้ฮ่มมันเฮ้ย มันเป็นหัวได้
ต้นจานบ่ เอา
อันใบตองบกขนมมาแล้วมันใช้งานได้
เป็นเครือแม่นบ่แม่
บ่ มันเป็นต้น มันเป็นจานเครือ
พี่น้อง ยายรุ่นเอาต้นจานมาปลูก บ่ได้ซื้อดอก นางไปขุดเอาอยู่ป่า
มันใช้งานได้เด้
หมากพริก หมากฮุ่ง อันนี้จะเป็นข้าวโพด
นะหันน่ะบ่ได้คั่วก็งาม หมากข้าวโพดหวดๆ
มันเป็นดินอันนั้น มันเป็นดินอัน ดินพื้นๆ มันงาม อันนี้มันเป็นดินอัน ดินเหนียว ดินผสมหิน มันบ่มีแร่ธาตุหยัง
เป็นดินส้ม
อาศัยแต่ใส่อัน
คันบ่คั่วก็ตายเด้อ
ขี้ฝุ่นหลายๆ นี่ เบิ่งแหน่หมากถั่วเพิ่น เพิ่นเอาเพิ่นใส่ขี้หมูนี่แฮงงามไว เขียวยาวขึ้นวืดๆ นี่ ซักข้างละแป๊บเดียวขึ้นนะบาดนี้ บ่เกิน 3-4 มื้อ ลามเครือแล้วก็ออกดอก สามารถเก็บกินได้ ถั่วฝักยาวแล้วว่านี่ เห็นบ่ผักที่แกงแต่งอยู่ ดินมันเป็นดินอันนี้มันบ่งาม แต่ว่าอาศัยแต่ใส่ปุ๋ยคอกแล้วมันสิงาม ป๊าด เธอยายรุ่น คือมาที่แท้นี่ อันนี้นะคือผักเสี้ยนนี่ท่านผู้ชม ผักเสี้ยน เพิ่นหว่านที่ เบิ่งแน่พี่น้อง ผักเสี้ยนเพิ่น เพิ่นหว่านใส่หนานมันถี่โพด อันนี้เป็นตาสิบ่ได้กินแท้ อันนี้เป็นถั่วดินเพิ่นปลูกเบิ่งแน่ ดินเหนียว ดินหิน ดินหินแห่ แต่หมากถั่วได้กินแน่นอน เพราะอันนี้มันประเภทใส่หัวเนาะ คันบ่งามอีหลีบ่ได้กินเด้ อุ้ย หมากม่วงเหลือสองหน่วย
มันหล่น
เฮ็ดหยังกินแลงยายรุ่นมื้อนี้
ว่าสิหมกเอาปลา บ่จะกิน
หมกปลา ปลาที่แบ่งครึ่ง เอา ข้างนี้เพิ่นปลูกหมากแตงบ่
ซื้อน้ำตะวงมันออกบ่เบิดบ่แม่นนะ สิแม่นมีแมงกินมัน มันเหลือเพิ่น ซื้อหมากแตงยาว
ที่ข้อยเอามาให้นะบ่ออกเลยบ่
บ่ ได้มาปลูกลำแล้วก็ออกตัวนี้ซื้อน้ำตะวงนะ เขาว่ามันอากาศเข้าแล้วมันบ่ออก
มันค้างข้ามปี
อันนี้หมากแตงน้อยๆ ตัวใหญ่ อากาศเข้าบ่มันบ่ออก
ผักกาดกับกองจ่องแกงๆ ผักกาดข้อยให้ก็บอก
บ่ออกอันนั้นกะหว่านแล้วมีจะม้อยอยู่
ผักบุ้งนี่ก็ทรงบ่งาม มันต้องใส่อันหลายๆ มันดินแห้ง นี่แหละน้ำเพิ่น เพิ่นก็ต่อมาจากก๊อกอยู่เถียงพี่น้อง
เปิดไว้ไล่ก็มันฮ้อนแดดกลางเว็น
พาเมือเฮ็ดเค้กและสาวแสง มาแป๊บเดียว แสง เมือแวะเอาปลาแน่ เอาเมือให้ยายหมก ยายปิ้ง
ไข่มันได้ละหมก
เมนูอาหารแลงเพิ่นก็สิเป็นปลาท่านผู้ชม เพิ่นสิหมกปลา พี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวมืดแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมอาหารกับข้าวก่อน เดี๋ยวมาฮอดนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเขียวๆไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ฝนก็บ่ตก เพราะฝน โอ้ย แห้งแล้ง